วีลคัมแบ克ทูเอเบียคาร์รีวิวทูเดย์เวอร์ได้วิ่งอินทูเดอะโบว์แอนด์บิสซี่2,025ฮัมเมอร์เอส2เกเอเลเจนดารี่เนมริบบอนวิดเอโมเดิร์นทวิสต์เวทเธอร์ยูอินทูออฟโรดแอดเวนเจอร์หรือจักรเลิศแมคคิ่งเอสเทตเมนต์ออนเดอะโรดดิสเอสยูวีอีส์แบ็คแอนด์ลูเดอร์แดนเอฟเวอร์บอทลิตรัลลี่แอนด์วิชวลลี่เดอะ2,025เอส2คีบอีดบ็อกซี่มิลิเตอรี่อินสไปด์ซิลูเอต์บัดวิดเอโมดิฟายแอนด์พรีเมียมพัดอ เดอะซิทเนเจอร์เซเว่นสโตร์กริลล like ์อีสต์นัลโอลิมิเนเตดวิดเลดไลติงกิฟฟิ้งอิดเอฟูโตริสติกลุคไวสต์สตีลเพย์นโฮเมดทูอิดรักรูดเดอะเอสครีเอฟเฟนเดอร์บัสซี่ยี่สิบถึงยี่สิบสองอินวิลแอนไฮแคลว์เพลรันออสตรีมพาวเวอร์ดิสติงก์ไอเอสนจักรเสก้าอิดเอฟโรลลิงบอดเพรสแอนวิดนิวคอลเลอร์ออปชั่นไลท์แมทเตอร์เมเทอลอิเล็กทริกโกลีฟแอนอาร์ติกไวท์อิดแมนเอททูฟิล์บอดเรโทรแอนคัตติ้งเอ็ด สเต็ปอินไซด์แอนด์เดอะเอสสองเซอร์ไพรส์ยูวิดเอมาช์มอลล์อัพสเกลอินเทอร์ i เอเดนอิตพรีดิเซสเซอร์ก่อนอาร์เดอะพลาสติกเฮฟวี่ยูทิลิทารี่แอนด์เซอร์เฟสออฟเดอะเอรีสองพันเอสอินสเตดยูเก็ตพรีเมียมแมทเทอเรียลไลท์เลเทอร์พิเมตซีดบรัชเชตอลูมิเนียมเอ็กเซนต์แอนด์เอมาซิฟสิบห้าอิ้นเซนทรัลทัสครีมพาวเวอร์บายเดอะเลเทสดีเอ็มอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มเดอะฟูลลีดิจิตอลสิบสองอิ้นไดรเวอร์ดิสเพลย์อีสคริสปี่แอนด์คัสตอมอ แอนเดอร์ S2 นอลล์สปอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนดรอยด์ออโต้เอเฮดอัพดิสเพลย์แอนด์อีเวนเอเรียคามิราเมียร์ซีตติ้งอีสต์คลาสแอนด์สปาร์ชิสส์4ไฟรีดออฟชั่นอลแคปตันแชร์อินเดอร์เรียแอนด์เอพานอโรมิกซันรูทแดทบริงอินตันออฟเนเชอรัลไลท์สตอร์เรจอีสต์เจเนรัสแอนด์เดอะเซคชั่นโร่โฟล์ฟลัดฟอร์อีเวนมอร์คาร์โกรูมอันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิบห้าฮัมเมอร์เอสสองออฟเฟอร์ทูพาวเวอร์เทรนด์ออฟ A 6.2 i t e r V8 Punching Out 4 3 0 Horse Power and a Hybrid Assisted Version of the Same Engine Delivering Nearly 500 Horse Power. Both Arm a e d to 2 a 10-Speed Automatic Transmission and come with f w h e e l Drive as Standard. Off-Road Features Include Locking Differential, Skid Plate, and Adaptive Air Suspension That Can Rise the Ride Height by Over 4 Inches. On the Road, It's Smoother Than You Expect for Such a b r i l วิดเซอร์ปรับสิ้นลี้,ปรับสิ้นลี้,สเตียร์ชิ่งแอนด์เดฟเฟอร์,เยทคอม포ตเทเบิลไรท์,แอคเซลเลเรชันอิสตรอม,โกอิ่งฟรอมศูนย์ถึงหกสิบอินอันเดอร์,หกวินส์กันอินเดอะไฮบริดเวอร์ชัน,น็อตแบดฟอร์ซัมเพลงแดดเวย์โอเวอร์หกพันปอนด์.นั่วล์,เลสทอร์ไครต์,เดอร์สองพันยี่สิบห้าฮัมเมอร์เอสสองสตาร์ทแอดอาราวแปดหมื่นสองพันดอลลาร์ฟอร์เดอะเบดโมเดล,ไวเดอร์ท็อปเทียร์ฟูลลีโหลดเด็ดทรีมแคนทรอสเดอร์ and exclusive color and you looking at a serious investment but for those who want performance present and prestige all in one massive package the new S2 deliver that wrap up our review of the 2025 Hummer S2 let me know in the comment s is this the comeback we've been waiting for or just a blast from the past that should face stay there don't forget to like subscribe and hit the bell so you never miss a review Thanks for watching a b car review see you in the next one